วิธีเลือกใช้ระบบขนส่งสินค้าใน TikTok Shop จะเป็น J&T หรือจะเป็น Flash เลือกอย่างไร วันนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity88 นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการเลือกนะครับ ระบบการขนส่งของ สอง ค่ายนะครับ ก็คือเป็น J&T หรือว่าเป็น Flash ซึ่งในระบบของของ TikTok เนี่ยนะครับ ของ TikTok Shop เนี่ย ตอนที่เราเพิ่มสินค้าเนี่ยเขาจะไม่มีเขาจะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเข้ามาเลือกในระบบ หลังบ้านก็คือใน TikTok Shop ของเรานั่นเองนะครับ วิธีการเลือกก็จะต้องเลือกอย่างนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มต้นฝากกันเพื่อนนะครับ ช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก infinity แปดสิบแปด ด้วยนะครับ เพื่อนๆ ขอคนละหนึ่ง Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโออ่ะมาเริ่มต้นกัน เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้ามาที่ในส่วนของเว็บไซต์ใช่ไหมครับ ก็คือ tiktok ขีด th tiktok com พอเข้ามาแล้วให้เพื่อนๆเข้ามาที่ตรงนี้ เรื่องของอะไรครับ การจัดส่งเห็นไหมการจัดส่งให้จิ้มเข้าไปครับ ให้จิ้มเข้าไป พอเราจิ้มเข้ามาแล้ว ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีระบบให้เราเลือกใช่ไหมมีอยู่ สอง อันนะครับ ทีนี้หลายๆ คนก็จะพยายามมาเลือกตรงเนี้ย แต่มันจะเลือกไม่ได้ เขาแค่จะบอกว่าเงื่อนไขของระบบจัดส่งของสองค่ายนี้มีอะไรบ้างนะครับ เป็นระบบการจัดส่งแบบมาตรฐาน ถูกไหมเป็นระบบการจัดส่งแบบมาตรฐานที่เขาเลือกเอาไว้ให้เรา มีอยู่แค่ สอง ค่ายนะครับ ก็คือเป็น J&T Express กับเป็น Flash Express Thailand นะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้แล้วเราจะเลือกยังไง เวลาเราที่เราเลือกให้เราเลือกตรงนี้ จิ้มเข้าไปครับ อ่า เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยเห็นไหมระบบการขนส่งมาตรฐานแปลว่าในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะมีระบบจัดส่งอย่างอื่นอีก แต่ทีนี้ของผมเนี่ยยังไม่มีรายการสินค้า เพราะว่า ตัวผมตัวผมเองเนี่ยต้องบอกกับเพื่อนๆอย่างนี้ว่าผมมาให้ความรู้เพื่อนๆเพื่อนๆเพื่อนเอาไปสร้างรายได้เนาะนะครับ แต่ว่าผมไม่เองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เรื่องของการขายเป็นหลักนะครับ แต่ว่าจะมาสอนเทคนิคการใช้เครื่องมือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองลองใช้ตามนี้โอเคไหม อันนี้คือเป็นขั้นตอนที่ หนึ่ง เห็นไหมครับในการจัดส่งพัสดุ ซึ่งเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่องนี้ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆยังไงฝากติดตามไว้อ่ะทีนี้ แบบที่ หนึ่ง ตรงนี้จะมีผู้ใช้บริการเห็นไหมเขาจะมีให้เราเลือกเขาจะมีให้เราเลือก ให้เราจิ้มเลือก ถ้าเราจะเลือกแฟดเราก็เลือกแฟดถ้าเราจะเลือก Flash Express เราก็เลือก Flash Express แบบนี้ แล้วตรงนี้เนี่ยจะมีรายการขึ้นมาใช่ไหมเราก็เลือกรายการตรงนี้แหละนะครับ ในการที่จะส่งตัวเราเองเนี่ยเป็นผู้เลือกว่าเราจะใช้ระบบขนส่งอะไร ไม่ใช่ลูกค้าเป็นคนเลือกนะครับ แต่เราเนี่ยจะเป็นผู้เลือกว่าเราจะใช้ระบบขนส่งอะไร เสร็จแล้วเนี่ยจะนัดรับหรือว่าฝากส่ง นะแล้วก็ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าหรือว่ากำหนดระยะเวลาเตรียมพัสดุ อันนี้ก็เป็นพวก pre-order อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พัสดุแบบรวม พัสดุแบบสั่งซื้ออะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องมาดูเพื่อนๆก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่ง เราก็เลือกแค่นี้ เราก็เลือกแค่นี้เสร็จแล้วนะครับ จะเลือกกันคือที่เพื่อนๆถามกันมาคือ ไม่รู้จะเลือกยังไงขนส่งเนี่ยนะครับ เห็นไหมก็มีให้เลือกแค่นี้ แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้ ส่วนเรื่องของวิธีการนะครับ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาแล้วเดี๋ยวผมมาทำเดี๋ยวจะเอามามาทำเป็นคลิปวิดีโอแล้วบอกเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งในการอัปเดต แต่นี้เอาเป็นแบบเบื้องต้นในเรื่องของการเลือกระบบขนส่ง เพราะว่าหลายๆคนแค่สงสัยเรื่องนี้แหละ ส่วนเรื่องเงินอะเชื่อว่าเพื่อนๆทำได้อยู่แล้วจริงไหมนะครับ ก็ลองเข้ามาทำกันแบบนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดมีเทคนิคหรือวิธีการเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ได้เลยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเข้ามาอ่านนะครับ ก็ช่วยกันแนะนำกันได้นะครับ ในยุคนี้ที่จริงๆแล้วไม่ได้มีใครนะครับ รู้รอบด้านไปหมดทุกอย่าง แต่ว่าวันนี้เรามาช่วยเสริมทักษะกันตรงนั้นนะตรงนี้นี้ตรงนั้นหน่อยนะครับ แล้วทุกคนก็จะเก่งไปด้วยกัน และมีรายได้ไปด้วยกันนะครับ ก็ขอให้เพื่อนนะครับ มีรายได้กับ TikTok Shop กันทุกคนเลย เหมือนเดิมก่อนจบฝากเพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก infinity แปดแปด นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ